ฉันตัวล้นประดวงคนตะโมเฮซา
มาเที่ยวหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะครับ หรือแม่กำปองสอง
เป็นชาตลาดเมตตาโอยมองเควกเก่าหา
หมู่บ้านมอญ แม่กำปองสอง
บัวบ้าโลได้เมตตาโอ้ยนี่บาชันอาโน ฉันไม่รวมมาด้วยต้องสังขารมา
ด้านล่างก็เป็นที่นั่งริมห้วย ให้กินอาหารได้ มันมีร้านอาหารด้วย มีอาหารขาย ไอติมอร่อยมากเมื่อกี้ไปซื้อมาแล้ว โอ้มีที่ให้นั่งเลย เดี๋ยวพาไปดูตลาดนะครับ ตลาด หมู่บ้านมอญ แม่กำปองคือเหมือนกับแม่กำปองที่เชียงใหม่ แม่กำปองสอง นี่มาเย็นแล้วนักท่องเที่ยวน้อยแล้วครับ
โดนัทอร่อย น้องโดนัทอร่อยมาก
อ่ะเราของแมวถึงคิ้วปะ หมดตรงเมื่อกี้มันหมด
อันนี้
อยากรู้ว่า ถ้าอยากรู้ว่า
ครับ กลับแล้วนะครับ
จ้าจ้าขอบคุณมาก ๆ จ้า มาเที่ยวบ้านหมอนี่จ้า
10 บาท อันนี้ก็เป็นทางเดินเที่ยวในหมู่บ้าน อันนี้มีรีสอร์ทที่พักเยอะเลยครับ กางเต็นท์ก็ได้ แดดมันจัดอยู่เลย สะพานข้ามนะ ตรงนี้ก็เป็นรั้วของรีสอร์ท ครับ เดี๋ยวเราเดินมาแล้วนะเนี่ยเราเดินไม่ไหวแล้วครับเราต้องเดิน นั่งรถกลับละ เดี๋ยวไว้เข้าหน้ามาใส่บาตรดีกว่านะ
ครับ
กี่โมงไม่รู้
2 โมงเช้าครับ
2 โมง
ครับ แต่ว่าต้องจองที่ไว้ต้องมาเช้าๆหน่อย
เดี๋ยวไปส่งที่จอดรถเท่าไหร่คนละ 10 บาทอ่ะ
ได้ครับได้ครับ คนละ10 บาทครับ
2 คน กลับรถดีกว่า เจ็บขาแล้ว กลับรถนี่แล้ว ไม่ไหวแล้วครับเจ็บขา
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นทางไหน
ขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ ขึ้นเลยครับ
<laughs>
ครับ ก็
เดี๋ยวกลับคันนี้แล้วเดินไม่ไหวขาเป็นรองช้ำนะ <laughs> อันนี้แดดร้อนๆก็เอามากางได้นะ <laughs> อันนี้ของ
ฮะ
ชุมชนทำเองนะ แล้วเอางบที่ไหนอ่ะ
ครับผม ฮะ
เอางบที่ไหน
อะไรนะ
เอางบที่ไหนมาซื้อ
อ๋อของไอ้นี่ของเป็นของผู้ใหญ่ครับ
เขาให้
ครับ
อ๋อเขาไปขอมา
ครับ
อ๋อเอามาช่วยกัน เราอย่าเอาของข้างนอกมาขายก็ดี
ก็น่าจะแบบโอน
เอาของในเนี้ย มันจะได้ยั่งยืนเนาะ
ครับผม
แต่เจริญมากก็ไม่ดีนะคนก็เบื่อไม่อยากเข้า
เจริญมากคนก็เยอะเกินไปอีก
เยอะแล้วใช่
ขอทางหน่อยครับ
คนก็ไม่อยากเข้า ก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับผมขอเฉพาะเสาร์
ก็ พรุ่งนี้วันหนึ่งเนาะ
วันนี้วันหนึ่ง ตรงนี้น่าจะคนอาจจะเยอะกว่านี้
ถ้า ไม่มีโควิดก็ ดีไปถ้ามีโควิดก็ต้องปิดอะนะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยอะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้คนก็ฉีดกันเยอะแล้วนะฉีด
ที่นี่มี ครับ เป็นเข็มที่3ไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะมี4อีก ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้าน
หมู่บ้านห้วยน้ำใสครับ
แม่คนข้างนอกเรียกหมู่บ้านแม่กำปอง แม่กำปอง2เพราะว่าที่เชียงใหม่มันมีหมู่บ้านแบบเนี้ยแต่อยู่บนเขา
ครับ แม่คำปองไอ้นั่นแม่คำปองหนึ่งครับ
ครับแม่กำปอง1ของเรามัน2นะ
ครับไอ้นี่แม่คำปองสอง
แต่ย้ายมันเจริญมากก่อน ดี เพราะบางที่ก็คนก็ไม่อยากไปแล้วเยอะนะสถานที่ที่เป็นแบบโบราณ
แต่ว่าที่แท้ๆเนี่ย
เออ
ที่แท้ๆเนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นล้านอ่ะ
มันแน่นอนก็มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วคนก็อยากทำรีสอร์ททำอะไรใช่ไหม
แต่ว่าเป็น จะเป็นล้านมากกว่า100 ปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เป็นโฉนดไหม
เป็นโฉนดเหมือนกันครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลค่ะ